สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีคุณครูและท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ มาเราก็มาตะลุยข้อสอบกันต่อเลย ตอนนี้เราเดินทางมาข้อที่ 82 แล้วนะ คราวนี้โจทย์แนวบวกลบเลขเฉยๆครับ นะก็เหมือนเมื่อวานก็แป๊บๆเสร็จเนาะข้อนี้ก็ไม่ยากก็แป๊บๆเสร็จอีกเหมือนกันคราวนี้ก็หาเลขแต่แค่เลขดูเยอะเฉยๆเนาะ ข้อนี้โจทย์คือ1,100,000นะครับไม่ใช่จุดนะ โอเคนะเพราะถ้าเป็นจุดแล้วมาคอมมามันไม่มีนะครับ มามันก็แค่หาร35เฉยๆข้อนี้ก็ยิ้มได้เลยเนาะสบายๆเจออย่างนี้ก็ร้องว้าวได้เลยไม่ยากข้อแจกแต้มครับเพียงแต่ว่าเป็นความรอบคอบของน้องนะอันนี้น้องต้องคูณหารให้มันถูก นะ ลงท้ายได้0ลงท้ายได้5อะไรตัดได้แน่นอนครับ5เก่งมากครับถ้าลงท้ายได้0กับลงท้ายได้5 5จะตัดได้นะครับโอเคนะตัดเลยตัดเลยชับชับชับโอเคไหม ไม่ทันหรอกมั้งเพลงนี้มุกเก่าอีกละ5 7 3 5โอเค5 2 10เหลือ1นะครับ5 3 15เหลือ2 5 5 25เหลือ2 28 5 5 25เหลือ3โอเคไหมครับ5 6 30เหลือ2แล้วก็5 4 20โอเคเนาะ สบายสบายครับตรงนี้เป็นพื้นฐานที่น้องต้องตัดเป็นนะครับหารสั้นตัดทอนต้องตัดให้เป็น โจทย์ลักษณะอย่างนี้เลขต้องลงตัวครับเพราะว่าช้อยมันลงตัวนั่นเองโอเคไหม มันก็ต้องลงตัว คราวนี้7ตัดครับเอาเลยครับไม่ยาก7ตัดชั่วตัดชั่ว7 3 21นะครับเดี๋ยว2เป็น25 7 3 21โอเคไหมครับเดี๋ยว4 7 6 42นะครับ42เหลือ3นะครับเป็น36 7 5 3 5เหลือ1 7 2 14โอเคนะ สบายสบายครับข้อนี้ ที่เหลือก็ลบเลขธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ หรือ พี่เก่ง บวกกันก่อนแล้วกันเนาะคือตรงนี้เป็นค่าบวกพี่เก่งบวกก่อนแล้วค่อยลบ5598ทีหลัง นะครับ ก็บวก3 3 6 1ก่อนบวกก่อน ก็เลยได้3 11ทด1 10ทด1 6 7 3เห็นไหมครับ นะแล้วก็ลบ5598ออกไป นะครับสบายสบายชิลมากข้อนี้ เทคนิคการลบเลขเร็วยังไม่ลืมใช่ไหมครับเทคนิคการลบเลขเร็ว ดูเวลามียิ้มตัวทดให้เริ่มจากข้างล่างก่อน ดูว่าอีกเท่าไหร่จะถึง10ครับเลข8เนี่ย อีกเท่าไหร่จะถึง10อีก2เห็นไหมครับอีก2แล้วเอา2ไปบวกข้างบนนี่แหละเทคนิคการลบเลขเร็วเห็นไหม อีก2จะถึง10แล้ว2ก็ไปบวกข้างบนก็ได้2บวก3ก็ได้5โอเคไหมนี่แหละเทคนิคลัด นะ อันนี้ก็โดนยิ้มตัวทดเหมือนปกติก็เหลือ0นะครับ เห็นนะครับแล้วก็ไปยิ้มยิ้มเข้ามาเหมือนเดิม นะ 10ลบ9ก็เหลือ1 9ลบ5ก็เหลือ4เนาะอันนี้6ลบ5ก็เหลือ1 3โอเคไหมครับก็ตอบข้อกอไก่นั่นเองโอเคไหม ค่อนข้างสบายๆข้อนี้อยู่ที่ความรอบคอบของน้องเลยข้อนี้นะไม่ยากครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ